เวรงานเสน่ห์ใกล้กรุงค่ะ ที่เซ็นทรัลเวสเกต โอ้ด้านด้านหลังเขาปล่อยให้นั่งก็คือเต็มแล้วเนาะ ไรอันห้างแตกเหมือนเคยค่ะ เขาบอกซื้อสินค้าตรงนี้ครบสองพันได้ลุ้นรางวัลใช่ไหมแม่สองพัน สองพันแล้วได้ลุ้นได้ลุ้นรางวัลตัวบูบู
ได้ตัวน้องไอ้นั่นน่ะ
ไม่ใช่ว่าซื้อสองพันได้ถ่ายรูปกับไรอันไม่ใช่นะไม่เหมือนชลบุรีนะแล้วสองพันมีสิทธิ์ลุ้นเข้าข้างในก็ไม่ใช่ใช่ไหม ข้างในเขาจะปล่อยให้เข้าเมื่อทำพิธีเสร็จค่ะ
ข้างข้างในวิ่งร้อยเมตร
ประมาณสี่
ข้างในวิ่งร้อยเมตรเอาเอง
คือตรงนี้ตรงนี้นั่งได้เลยค่ะ ตรงนี้นั่งได้เลยแต่ก็เต็มแล้วนะคะ ถ้าแม่คนไหนมีเก้าอี้ก็หอบมาเนี่ยเก้าอี้สำรอง บริเวณงานค่ะ หน้าเดิมๆทั้งนั้นไรอันเห็นแล้วไรอันเบื่อยังไม่รู้เนี่ย เบื่อไรอันหรือยัง
ยัง
ยังไรอันก็ไม่เบื่อเราเหมือนกันนะ
ไม่เบื่อ
ในเมื่อเราไม่เบื่อ
ตามตลอด
แม่อ้อมาแล้วค่ะแม่อ้อ ค่ะสวัสดีค่ะ เขาบอกว่าตรงนี้นั่งได้เลย แต่ตรงนี้ต้องรอเจ้าหน้าที่เขาทำพิธีก่อน แอบดูแม่แม่เราก่อน ว้าว จะออกโรงแล้วลิเกเขียนคิ้ว ว้าว <laughs> นี่แกแล้วยังติดผู้ชายอีกพกลงพกรูป
ติดมีลายเซ็นด้วย
มีลายเซ็นด้วย
จะมาให้ยายคนนั้นเนี่ย ที่แก
อ๋อเอามาให้ยาย
ขอติดรถมาวันนั้นเนี่ย
อ๋อแล้วแกมาเหรอวันเนี้ย
ก็ไม่รู้แก
อ้าว
ก็
ยายยายยายคนนั้นน่ะ แกอยู่จังหวัด
สมุทรปราการ
สมุทรปราการแล้วแกไปสุพรรณคนเดียว
อ่า
แล้วก็ขากลับไม่รู้จะกลับยังไงก็เลยอาศัยรถ
เกมเกม
ตอนนี้ตอนนี้กลายเป็นซีแม่ดอยโดยที่ว่าแม่ดอยมีรูปให้เลย
แก
เป็นรูปเลยอันให้แก
ค่ะแกก็บอกไม่มีรูปให้บอกเออเดี๋ยวไปบ้านจะเอามาให้บอก
แล้ว อันนี้มันคือของแม่ดอย
ใช่
แม่ดอยยอมเสียสละ
อันนั้นน่ะ
เพื่อมิตรภาพ รู้จักชื่อเขาหรือยัง
ไม่รู้
ใครให้มา
ฮะ
ใครให้
อ๋อวันน่ะ มีแม่คนหนึ่งไปสุพรรณบุรี บอกว่าขอกลับกรุงเทพด้วย ตอนนี้ครูเก๋ก็เลยบอกเห็นรถคันแม่ดอยว่างก็เลยบอกขึ้นรถคันนี้บังเอิญรถคันนี้มีคนบ้านเดียวกันกับแม่
อืม
แล้วแกบอกแกอยากได้รูปเลยอันแม่ดอยก็สละเอารูปตัวเองที่มีอยู่ให้
โอ้โหน่ารัก
เห็นไหม นอกจากว่าจะสวยแล้วยังใจดีด้วย
จะดีด้วย
อืมแม่ดอยคอยรัก
วันนั้นวันนั้นเราจะชวนเขาขึ้นขึ้น
ปลามาแล้วค่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวรอสี่โมง
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลุกไป
เขาบอกว่า
เขาเปิดให้ได้ให้เข้า
อันนี้อันนี้ผู้ประสานงานค่ะเขาบอกว่าเอ่อผู้ประสานงานบอกว่า
ใช่
เมื่อเจ้าหน้าที่ทำพิธีเปิดเสร็จแล้วจะให้เข้าได้
มาตั้งแต่แปดโมงอ่ะพี่พลสวัสดี มาตั้งแต่แปดโมง
อ่าคนหล่อมาแล้วค่ะ คนหล่อ อันนี้ดูแม่แม่เราไปรอบๆก่อนแม่ดอยคอยรักใจดีค่ะ มีรูปมาให้
ไม่รู้ถ้าเจอแกบอกให้มาเอาลูก
ค่ะได้ ยังไม่รู้ชื่อเลยเนาะ
ไม่รู้ ไปเจอตามห้างทุกที่อ่ะ
ค่ะ เจอตามห้างทุกที่อ๋อเจอเขาบ่อยที่ตามห้างเขาจำแม่ดอยได้
ใช่ใช่เขาจำผมไม่ใช่ว่า
นี่ไงผมแม่ดอยเป็นสัญลักษณ์ที่คนจำ
อ๋อ
เออ
ได้
แม่ค้าแม่โค้จำ
เจ้ากอแก้ว
หม่อมกอแก้วหม่อมกอแก้ว
เจ้าเจ้ากอแก้ว วันนั้นเดินคานเข่าอ่ะเห็นไหม
ก็
พวกโอ้โห เลยทานข่าวแอบดูก่อน เอฟ ซี เลอันก็จะมีวัยรุ่นเหลือน้อย
เอาแล้วแล้วแม่แก้วไม่มา
แม่แก้วเขาไปเช็คหัวใจอยู่
เอ้าเป็นอะไรอีก
ไม่ก็สุขภาพตามอายุ
อ๋อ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 
ดูบรรยากาศรอบๆเนาะ บริเวณงานกันมีอะไรขายมั่ง อันนี้เป็นผ้าโอท็อปสินค้าผ้าไทย โอ้ งามหลายเด้อ เห็นเสื้อสวยเลย แต่ว่าเราตัวเลย ตัวเสื้อสวยอะแต่คนเราใส่ไม่ได้เนาะ ต้องไปปล่อยลมก่อน
กันได้จ้ะ
แม่เสื้อสวยมากเลย
เอาเอาเอาผ้าไปตัดเองก็ได
ผ้าตัดเองก็ได้แม่บอก
้
อันนี้สินค้ามาจากปทุมธานีเหรอ
อืม ปทุมธานีค่ะ
อ๋อปทุมธานีก็มีผ้าไหมเหรอคะ
มีผ้าค่ะ คือจริงๆแล้วเป็นคนจากอ่าสกล
อ๋อ เป็นเป็นคนสกล
ค่ะ แล้วย้ายถิ่นฐานมาอยู่นี่ก็เลยต้องเอามาทำที่นี่ เพราะมาขึ้น
อ๋อ เอาสินค้าจากบ้านเกิดมาขายที่นี่
ทะเบียน อ่าไม่ไม่ไม่ค่ะ มาผลิตที่นี่เลย
อ๋อมาผิดที่นี่เลย
ใช่ค่ะ มาผลิตที่ปทุมเลย
แล้วไม่มีไซส์คน เอ็กซ์ เอ็กซ์แอล
อ่า
สี่ เอ็กซ์ แอล อะไรบ้างเหรอ
อ่าไซส์พิเศษเนี่ยก็คือคุณลูกค้าจะต้องแบบเอาผ้าไปตัดเองอะค่ะ
ต้องตัดเองแต่ผ้าก็สวยนะเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้ก็หาช่างยากหน่อยเนาะ
อืม
แอบแอบดูไปก่อนนะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่า เดี๋ยวมาดูไลอัน โอ้ อันนี้ก็สวย
เขาบอกว่าซื้อเสื้อไปฝากไรอันก็ได้นะ
หรือเสื้อสาวไลอัน
เห็นไหมเอฟซีของไรอันนี้ไซส์ไรอัน
อันนี้ก็สวย ว้าว ผ้ามัดย้อมสวยเนาะ
ซื้อฝากไลอันได้นะคะ
ตัวใหญ่ด้วยเนาะอ๋อ
อ่าไลอันใส่ได้ค่ะ
นี่สีนี่สวยมากเลย คล้ายๆ คล้ายๆยางกล้วยอ่ะ
อ่าค่ะ
เนาะเนี่ยเนี่ย แม่ บรรยากาศบริเวณงานนะคะ มีสินค้าขายเยอะเลย อ๋อ อันนี้ก็สวย มีผ้าลูกไม้ด้วยค่ะ เสื้อคลุมไหล่เลยค่ะ นี่เป็นผ้ามัดย้อมนะคะ นี่เป็นชุดสวยมากเลย เป็นกระโปรงสวย เขาบอกสินค้าที่ตั้งขายบริเวณนี้ ไม่ต้องเสียค่าที่เขาเคยเลยขายได้ราคาค่อนข้างจะถูก เพราะว่าไม่ได้บวกกำไร เยอะ เกงทุกไซส์เลยค่ะ ผ้าขาวม้า ขายตามไซส์เลยค่ะ กางเกงใส่นอนใส่อยู่บ้าน อืม มีหลายไซส์ด้วย ที่ขายอยู่บริเวณงานนะคะ ส่วนมากจะเป็นสินค้าโอท็อปพื้นบ้าน